เฮ้เดี๋ยวก่อน ใช่ฉันหมายถึงนายนั่นแหละ ฉันมีอะไรให้นายดูด้วย ดูนี่นะ จากผลสำรวจพบว่ามี 98% ที่ไม่กดติดตาม เพราะฉะนั้นกดติดตามให้ฉันด้วยนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน Minecraft แต่มันคือเวอร์ชัน 1.5.1 บางคนถามว่าผมโหลดมาทำไมเวอร์ชันนี้ คือมันจะสอดคล้องกับแมปที่ผมจะเล่นวันนี้นะครับ ผมจะเล่นแมปอะไรวันนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในแมปดีกว่า ไป ตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ skin ก็ยังไม่โหลดเลยนะ เวอร์ชันนี้ถ้ายังไม่มี skin แหละ คือผมจะนับ 3 2 1 นะฮะ แล้วผมจะหันไปพร้อมคนดู ทุกคนจะได้เห็นแมปนะครับ 3 2 1 ปุ๊บ <laughs> อันนี้คือแมปThe Dropper นะครับ เป็นแมปที่เรานั้นจะต้องกระโดดลงมาจากบนสุดมาลงล่างสุดให้ได้เลยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก มันก็คือแนวนั้นแหละนะนั่นแหละนะ เพราะว่ามันเป็นแมปที่ดังเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วเลยนะครับ อันนี้ไม่เกินจริงนะ มาเดี๋ยวเราจะมากดปุ่มกันเลยนะฮะ ก็คือกดปุ่มเนี่ยมันเป็นการเริ่มเกมเลยนะ Play with Minecraft เวอร์ชัน1.5 นะจ๊ะ
Okay.
ใช่ฮะ ตอนนี้ผมกำลังเล่น Minecraft 1.5 อยู่ฮะ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปด่านที่ 1 กันเลยนะ ผมจะไม่เสียเวลาเยอะ ด่านแรกนะฮะ Manage นะฮะ จะเป็นยังไง 1 2 3 วับ โอ้ย สวยจัด easy ชิลไหวชิล เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นอะไรทางนั้นนะ โอเค ไป เอาไม่ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ลง ลง สวยงาม ซึ่งแบบนี้มันก็จะมีกล่องด้วยนะ ผมเคยดูตอนเด็กๆอยู่ อ๋อ นี่ไงเจอละ มา diamond เยซู ถามว่าเราเอาเพชรมาทำไมนะฮะ มันเป็นสักขีพยานนะว่าเรานั้นผ่านด่านนั้นแล้ว อันจริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอก ด่านที่2 for โอเคนะ ก็กดไปเลย for อุ้ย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  ด่านนี้ผมคุ้นมาก รู้จัก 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 ทำไม ด่านนี้ผมคุ้นมากเลยอ่ะ มันเป็นด่านที่ผมแบบคิดถึง คิดถึง คิดถึงเด็กเด็ก ด่านนี้มันทำให้ผมคิดถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะ ตอนเด็กๆผมก็เล่น ผมก็ดู YouTube นะ ผมก็เจอด่านนี้ โคตรคิดถึงว่ะ นี่กล่องเพชรอันที่2 ไปด่านที่3กันเลย ด่านที่3นะฮะ The Miner นะ อุ้ย ใช่เลย ด่านนี้ คุ้นมาก ไปเลย ลุ้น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 แม้ว่ามันจะผ่านมากี่ปี ก็ ยังเสียวๆอยู่นะ ถือว่าเป็น ตามความฝันนะ เพราะว่าตอนเด็กๆผม ไม่มีคอมนะ แล้วก็ได้แค่ดู ก็ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสเล่นแล้ว ถึงแม้จะช้าไปก็เถอะ เลเวลที่ 4 รถนะฮะคา อุ้ย ไหนวะ คันไหนวะ คันไหน คันนั้น คันนี้ ฉันเลือกนาย สวยงาม เฮ้ยทุกคน เขาทำได้ไงอ่ะ ดูดิทุกคน เขาทำให้น้ำมันอยู่นิ่งๆได้ไงวะ เก๋ว่ะ คนสมัยก่อน ไม่ใช่สมัยก่อน โหเรียกซะแก่เลย คือคนเมื่อก่อนนี่เขา สุดยอดอ่ะ คือเชื่อไหม ปัจจุบันผมยังทำไม่เป็นนะ บางคนก็บอกว่า บางคนอาจจะทำเป็นก็ได้ ผมผิดเองที่ผมไม่เล่นไหมครับ ไหนกล้อง Where are box ผมหากล้องไม่เจอทุกคน กล้องอ่ะ หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ ไม่หาไม่เจอจริง คือแมปนี้มันห้ามทุบนะ กฎของเขานะ ผมก็จะเคารพ แต่ประเด็นคือมันอยู่ไหนวะ กล้องอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอละ มา บล็อกที่ก้อนที่ 4 ไปด่านต่อไปกันเลย ด่านที่ 5 นะฮะ ไมล์ แปลว่าเหมือง บุ๊บ อุ้ย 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 ด่านนี้ผมรู้จัก รู้จัก รู้จักดีเลยแหละ ด่านนี้จำได้ ไป ผมจำได้ว่ามันอยู่ข้างบน ใช่ไหม ความทรงจำผมยังไม่ลบ ความทรงจำผม ยังไม่จางหายไปนะ ด่านที่ 6 แล้วนะฮะ มันชื่อว่าคูเทนเหรอ คูเทน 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 อ่านไม่ออก โอเค อุ้ย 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 ยาก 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 ยากอยู่ ยากอยู่ แต่ไม่เกินฝีมือผม ไม่เกินความสามารถ มันเป็นเหมือน ฝักบัว เว้ย เนี่ย ฝักบัว แล้วกล่องเพชรอยู่ไหน มีข้างล่างด้วย มันลงไปได้ไหมอ่ะ ถ้าเกิดมันอนุญาตให้ลง มันก็ต้องมีทางขึ้นให้เรา อันนี้ไม่รู้อ่ะ ผมไม่มั่นใจว่ามันลงได้ไหม ผมว่าลงได้ดิ ไม่งั้นถ้ามันไม่อนุญาตให้ลง เขาคงไม่ทำแมปมาใหญ่ขนาดนี้หรอก ชิบหาย อ๋อ มีทางขึ้นตรงนี้ โอเค กล่องเพชรน่าจะอยู่ในนี้ เพราะว่าไม่มีประตู โคตรสังเกตโคตรง่ายอ่ะ มีกล่องจริงด้วย มาเลย ไดมอนด์ และเดินโคตรไก่ ไปนะฮะ ด่านที่ 7 Some Hole Are Closed ก็คือบางหลุมมีปิด แล้วก็มีคำใบ้ว่า X O O O X O O X คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้วอันนี้อุ้ยถูกต้องอันนี้อุ้ย อุ้ย เฮ้ยผมเดาถูกไป2อันน่ะ3อันดิมา1 2 3 1 2 3อันนู้นอันเอ้ยถูกต้องอันอุ้ย
Wow.
อย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก มันเกิดขึ้นเร็วมาก ผมมองอะไรไม่ทันเลย คือเหตุการณ์เมื่อกี้เว้ยผมงงอ่ะคือมันเกิดขึ้นเร็วมาก อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ท็อตมันเอียงหรือตาผมเอียงวะ ดูจากทรงแล้วตาผมน่าจะเอียงแหละ ท็อตมันเอียง ก็คือเวอร์ชันเก่าอะนะมันก็มี บางอย่างที่ผมไม่รู้เลยนะเรามาต่อกันเลเวลที่8กันเลยเลเวลที่8นะจุดจุดจุด คืออะไรวะจุดจุดจุด โอ้ไม่นะ พี่เอาจริงเหรอพี่จะให้ผมโดดลงไปในโถ เราจะต้องเรียกว่าโถสุขภัณฑ์นะพี่จะให้เรากระโดดลงไปในโถสุขภัณฑ์เหรอ ชักโครกอ่ะ โอ้โหผมเรียกซะแบบโคตรลูกคุณหนูอ่ะโอเคพี่ผมก็จะกระโดดลงไปในชักโครกก็ได้พี่ ไปเลย เรือเอาไม่ทำไมในชักโครกมีเรือก่อน โอเค ดูเรือสมัยก่อนเดี๋ยวทุกคนมันยังไม่มีไม้พายเลย
Wow.
แม่มีน้ำอะไรไม่รู้โอ้มันจะชักโครกด้วยแม่ชักโครกมีรู ชักโครกมีรู แล้วกล่องอยู่ไหนเอ่ยกล่อง ไว้อาร์ อยู่นี่ เฮ้ย ผมตายไป12 ครั้งนะ ตายเยอะกว่าด่านที่เล่นอีกอะ step by step นะเลเวลที่9โอ้มี Night Vision กับ Regen ให้เราด้วย Try to land on the wet นะมันบอกว่าให้แบบกระโดดลงโดน ให้เรากระโดดให้โดนตรง ใยแมงมุมนะครับ ไปเลย อุ๊บโอเค From here step by step step by step ชิบหาย อุ้ย ไม่ เมื่อกี้ล่วงนะ โอเค potion ในสมัยก่อนมันฮิวเร็วจังวะ โอ้โคตรเวียนหัวทุกคนดูดิ เนี่ยผมปรับเป็นแบบซ่อนกล้องอ่ะ โคตรเวียนหัว ผมโอเคนี่กล่องผมจะก้มหน้านะทุกคนผมจะไม่ให้ทุกคนเห็นนะเมื่อทุกคนเวียนหัวแน่ บางคนบอกว่าผมเห็นตั้งแต่เด็กแล้วพี่ทำไมอ่ะผมไม่เคยเห็นน่ะ เลเวลที่10นะฮะ ผมไม่รู้ว่าอังกฤษอ่านว่าอะไรแต่ภาษาไทยมันแปลว่ารถไฟ ไปเลยยังไงยังไงอันนี้อุโมงค์ลอดช่องลอดช่องลอดช่องนะทุกคนปึ๊บปึ๊บ ลอดช่องอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยงาม มีกล่องไหม มีกล่องไหมอ๋อนี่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 โอ้ตาถั่วนะ ไปกันเลยคลิปนี้ผมว่าไม่ถึง5นาทีแน่เลย ด่านที่11นะฮะ Hell ที่แปลว่านรก ไหนนรกจริงหรือเปล่านรกก็แค่ชื่อน้ำพริกอุ้ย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 โอ้สบาย easy บอกเลยนั่นไงเจอละ เอามาขอบคุณครับ ทุกคนดู texture ของ Minecraft เวอร์ชันเมื่อ10ปีที่แล้วเด็ โคตรแก่ ด่านที่12นะฮะตาย ฮะ แค่ชื่อด่านก็ไม่เป็นมงคลแล้วอ่ะ อะ คืออะไรอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ easy บอกเลย อันนี้คือ speed นะมียา speed ให้ ไม่ผมไม่ต้องการยา speed ผมต้องการกล่อง อ๋อนี่ไงอันนี้กล่องเปล่าใช่ป่ะ โอเคกล่องเปล่าเว้ย เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคน คนดูดิ เนี่ยทุกคนดูท่าทางการวิ่งดิ โคตรคิดถึงอ่ะ แล้วข้างหลังผมมันเหมือนมันเป็นโครงกระดูกเลยอุ้ยโครงกระดูกเว้ยทุกคน เฟี้ยวจัด เฮ้ยนี่ไงทุกคนโครงกระดูก ว้าว พี่เป็นอะไรตายครับพี่ ผมว่าพี่โดนยุงกัดนะพี่นายดูดิเม็ดเบอร์เริ่มเลย ยุงกัดหรือสิวขึ้นนะพี่ ยุง ยุงกัดมันจะทำให้เขาเรียกว่าบวมนะมันจะเป็นตุ่มนะ The bedroom นะฮะห้องนอนไปเลย อุ๊ย ให้ด่านที่13นะครับ Look for the wet and the ไม่เลยอ่านไม่ออกแล้วก็ตามฟักทองไป ให้มันบอกให้ผมตามฟักทองไปนะ กินยา speed ก่อนเลยอันนี้ใช่ป่ะ Swiftness อะไรเนี่ยน่าเป็นยา speed นะใช่ คือ พี่เลยป้าย คือ พี่โอ้ยเกือบเลยป้าย แล้วกล่องผมอ่ะ วันนี้พี่ฟักทอง โอ้ด่านนี้ก็เวียนหัวอีกแล้ว มันโอเคมันขึ้นไปได้นะ ชืบ ชืบอะชืบแล้วก็ชืบแล้วก็ชืบ save สวย ในนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ ยา potion นะเตียงที่แม่งมีแต่สีแดงสุดยอด เวอร์ชันเก่านะเวอร์ชันใหม่มันมีหลายสีแล้ว ช้าจังเลยพี่ รู้สึกว่าคลิปนี้ผมทำตัวแบบปัญญาอ่อนมาก โอเคตามฟักทองไป speedrun ดีม speedrun นะ นี่ speedrun นะทุกคน พี่เบรกผมแตก แป๊บหนึ่งพี่จะโค้งหักศอกพี่ก็หันมีป้ายเตือนผมก่อนพี่ โอ้โหพี่เล่นไม่มีโค้งหักพี่เล่นเป็นโค้งหักศอกเลยพี่ผมก็ไม่รู้ไงพี่ ดูตรงนี้ดิ แม่งหักเลยอ่ะมันหักไปเลยอ่ะแล้วผมแม่งเบรกไม่ทันอ่ะ ว้าวเนี่ยมียายแมงมุมอยู่จุ๊บ เดี๋ยวหน่อยผมรีบ โอ้นี่มันห้องนอนอุ้ยชิบหายแล้ว แป๊บนึงนะไหนยายแมงมุมวะอ๋อมันให้ผมปากลัวอ๋อผมมองไม่เห็นฟักทองนี้ ชึบแล้วก็ไปตรงเถาวัลย์นะพี่ผมเลยป้ายพี่ โอ้มียายแมงมุมอุ้ยใจหายนึกว่าตาย อุ้ย โอเค เรื่องแล้วไดมอนด์อยู่ไหนผมไม่อยากเงยหน้าไปอย่างเงี้ยถ้าผมเงยหน้าไปอย่างเงี้ยทุกคนงงไหม เนี่ย น่าจะงงนะ มันลายตา กล่องมามะด่านที่14นะครับ Color ทุกคน
Wow.
นี่ผมเอาปกนี้เลยทุกคน นี่แอปสกรีนแล้วผมเอาปกนี้ทำคลิป โคตรคิดถึงอ่ะอันนี้เลยทุกคน ผมทำงี้ เลยพี่ เล่นอะไรวะ คือ ผมเอาคือแบบคืออันนี้ไม่โคตรแบบ เมื่อก่อนยูทูบเบอร์เขาใช้ปกนี้กันนะเวลาเขาเล่นแบบเนี้ย ไม่รู้ทำไมมันสวยมั้งแต่โคตรคิดถึง กล่องอะ มียาในวิชั่นนี่หว่า นี่ไงกล่อง โอ้ยอ่ะอันนี้ยา speed นะมีอยู่พี่ขอบคุณพี่ที่เป็นห่วง ผมดูทางได้ป่ะ ปึ๊บทำไมมันไม่ warp สักทีวะพี่ผมไม่ warp ผมไม่ warp ผม warp มาตอนตายพี่ เอาใหม่เอาใหม่ขยับซ้ายขวา โอ้ย พี่ผมก็อยากมา <laughs> ผมมาไปตอนผมเสียชีวี ผมไปได้แค่วิญญาณ ผมอยากไปทางร่างกาย ไม่ผ่านอีกแล้ว ไปวาร์ปวาร์ป วาร์ปเถอะอานนท์ โอ้ย
Wow.
คือผมมีวิธีเว้ยทุกคน แต่มันจะเป็นวิธีที่โกงนะ ขออนุญาตนะ โอ้โห จะใช้ game mode อ่ะ คือ game mode หนึ่งมันจะวาร์ปเร็วมากเลย เอ้ยเราอยากโกงดิ เราเล่นด้วยศักดิ์ศรี โอเค เรามีศักดิ์ศรีมากพอ เสียงอะไรวะ มียาฮิลแล้วก็ยา speed เอามาเอามาเอามา โอ้ย แดงแปรดแดงแปรด โอเค อันนี้บอกว่าอะไรอะ Heart human นะฮะ human heart คือหัวใจมนุษย์ ยังไงวะ อ๋อ นี่นะ อ๋อ อุ๊ย <laughs> เกือบตก อ๋อ โอเค ก็ผมว่าหัวใจทุกคน search Google ก็น่าเจอแล้ว สมัยนี้นะ อุ้ย เดี๋ยวนะทุกคน สมัยก่อนมันยังไม่มีแอนิเมชันในการโยนอีกอะคือสมัยนี้นะ เวลาเราโยนแบบของอะไร มันจะแบบมีแอนิเมชันมือนะทำไมมันถึงไม่ stack กันวะเนี่ย ไม่รู้สิ มีฟินอะเอ้ย แล้วกล่องอยู่ไหน เดี๋ยว ผมว่าเราน่าจะต้องแบบวาร์ปเข้าไปนะ วาร์ปกลับไปโลกเดิมปะ เนี่ย ไปไปไป เขาทำประตูให้มันโค้งยังไงอ่ะ เออ เขาทำประตูให้มันโค้งได้ไงวะ สุดยอด สุดยอด ไปไปเราไปด่านต่อไปกันเถอะนะ เพราะว่าคลิปนี้เผลอๆไม่ถึง5นาทีด้วย โอ้ อะไรวะเนี่ย Look closer เหรอ แปลว่าอะไรวะ คือ โอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ลายตาจัด อุ้ย Go back แล้วก็เริ่มใหม่อีกครั้ง อ่ะ ผมลองกด again นะทุกคน ดูดิ อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้
Wow.
เดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเถอะ ด่านที่16นะฮะ มีชื่อว่าเลือด ว้าว เป็นยังไงเอ่ย โอ้ นี่เลือดอะเนี่ย อ๋อ ในเส้นเลือดนะ เออ บางครั้งนะ เราก็ทำตามสัญชาตญาณเราเถอะ หลบซ้าย หลบขวา หลบหน้า หลบหลัง ชุบชุบ สัญชาตญาณเราอะดีที่สุดละ แล้วกล่องอยู่ไหน เนี่ย ยาไนวิชั่น อ๋อมันก็เหมือนในเม็ดเลือดหรือไม่แน่ก็ในเส้นเลือด อันนี้ไม่รู้นะเราอยู่ในไหน ใครมีน้ำบ้างอ่ะผมจะเทแล้วจะเปิดประตูสวรรค์ โคตรแก่อ่ะใครรู้จักนี่แม่งไม่เด็กอะนะ มุกเนี้ย เป็นสิ่งที่ผมโดนหลอก เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเจ็บปวดใจจนถึงทุกวันนี้ก็คือไอ้มอสประตูสวรรค์นี่แหละ อ้าวจบแล้วเหรอ Game over Congratulations here คุณนั้นหาเพชรครบ16ก้อนไหม คุณเจอ Did you find N64 คืออะไรไม่รู้แต่ให้รู้ผมเจอครบ16ก้อนนะครับ โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะก็ มี experimental คืออะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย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  อุ้ยชิบหายแล้วรูป เอ้า นึกว่าจะโดนลูปแล้ว โอเค อันนี้คือเซตสปาว อ่ะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่อยากให้ผมเล่นแมปสนุกๆแบบนี้อีกก็สามารถบอกได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับแมปสนุกแล้วช่องผมก็สนุกไม่แพ้แมปเลยนะครับกดตามด้วยครับ ไป